ที่ MODIFY WATCH Training Center นะครับศูนย์ฝึกอบรมช่างซ่อมนาฬิกานะครับ และวันนี้นะครับเรามีนักเรียนอีกท่านหนึ่งนะครับที่ลงเรียนคอร์ส Basic ไว้เพื่อจะมาเรียนซ่อมนาฬิกาในขั้นพื้นฐานหรือว่า Basic Course นะครับเขาคนนี้มีชื่อว่าพี่วิทูลนะครับพี่วิทูลมีอายุ 61 ปีนะฮะเรียกได้ว่าไม่มีคำว่าสายสำหรับการเรียนรู้นะฮะก่อนหน้านี้พี่วิทูลได้ทำงานเกี่ยวกับการทำกุญแจนะครับได้ไปเรียนรู้ใหม่เกี่ยวกับการทำกุญแจนะครับแล้วก็พี่วิทูลได้ผ่านอะไรมาอย่างมากมายนะครับด้วยอายุประมาณ 61 ปีนะฮะก่อนหน้านี้เคยเป็นทหารเรือแล้วก็เคยออกทะเลไปกับเรือขนสินค้าต่างประเทศนะครับในการงานในตำแหน่งช่างซ่อมเครื่องเรือนะฮะที่มีขนาดใหญ่นะครับและเมื่อเกษียณอายุมาก็หาอาชีพอื่นทำนะครับก็จะเป็นการรับทำกุญแจนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้มาทำอาชีพเสริมนะครับก็เสริมเป็นการซ่อมนาฬิกานะครับเพื่อจะไปต่อยอดในงานอาชีพของการรับซ่อมนาฬิกานะครับที่บ้านนะฮะและทาง MODIFY WATCH Company Limited ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ถ่ายทอดวิชาให้กับพี่วิทูลนะครับเพื่อจะไปต่อยอดในงานอาชีพของพี่วิทูลเองนะฮะแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจที่จะมาเรียนซ่อมนาฬิกานะครับกับทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Basic นะครับหรือว่า Basic Course นะครับคอร์ส Chronograph คอร์สขัดตัวเรือนนาฬิกา คอร์ส Modify นาฬิกา คอร์สตัดต่อวิดีโอ แล้วก็คอร์สออกแบบนาฬิกานะครับ และตอนนี้เรามีคอร์สที่ 7 นะครับ จะเป็นคอร์สติดฟิล์มกันรอยนาฬิกานะฮะ ถ้าสนใจก็มาลงทะเบียนได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับ MODIFY WATCH Company Limited นะครับ สอบถามตารางเรียนกับเราได้นะฮะ แล้วก็อีกช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านเพื่อจะลงทะเบียนที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ มาสอบถามข้อมูลได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ Contact หรือว่าลิงก์การติดต่อรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เพิ่มความสะดวกในการติดต่อสอบถามนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ